ที่เกิดวิกฤตในครั้งนี้ทำให้เกิดผลกระทบในทางคณะสงฆ์หลาย ๆ อย่าง
ในเบื้องต้นก็ได้สร้างความเข้าใจร่วมกันว่าควรปฏิบัติเช่นไรในสถานการณ์ปัจจุบัน ในการออกรับบิณฑบาตก็เป็นกิจวัตรปกติ แต่ก็เพิ่มความเข้มงวด
CPO ได้ประสานงานกับมหาเถรสมาคม ในการมอบสิ่งของให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรสิ่งที่เราได้นำมามอบก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์น้ำดื่ม และสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพระสงฆ์และก็แจกจ่ายให้กับพระในเครือข่าย วัดในเครือข่าย และในขณะเดียวกันวัดก็ได้มอบให้กับสังคมรอบวัดด้วยครับ
ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงน้ำใจ ช่วยในเวลาที่เขาต้องการเนี่ยมันจะได้น้ำใจ
อาตมาก็เห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อนก็เลยช่วยเหลือเท่าที่อาตมาพอช่วยได้บวรบ้านวัดโรงเรียนต้องพึ่งพาอาศัยกันกับชุมชนบ้างแล้วก็ตำบลอื่นใกล้เคียงบ้างช่วยเหลือชาวบ้านละแวกนี้หรือว่าใกล้ๆเนี่ยได้มีอาชีพได้โอกาสให้เขามาค้าขายตอนนี้เงียบเงียบก็มีเสาร์อาทิตย์ก็มีบางร้านนะก็มาขายบ้างพอช่วยชาวบ้านได้นิดหน่อย
ก็จะเห็นว่าบ้านไหนที่มีปัญหาก็จะมาปรึกษาอาจารย์ อาจารย์ก็จะสงเคราะห์ให้เป็นประจำของที่ให้เนี่ยคืออาจารย์ท่านไปดูแล้วว่ามีความจำเป็นกับการดำรงชีวิตของเขาเพราะสาธารณสุขนี่มีหน้าที่ที่จะไปต้องไปเยี่ยมตามบ้านอยู่แล้ว
ก็ต้องเกื้อกันต้องช่วยกัน
ผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองและรายได้เราก็ไม่ได้มีเพียงพอที่จะไปซื้อของพวกนี้ได้ถ้ามีไว้เยอะเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนมากมายนะคะ
ของแม่เนี่ยสำคัญที่สุด <laughs> เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงแล้วแม่ใช้เยอะอะค่ะ
ดีใจ ดีใจที่ว่าเล็งเห็นความลำบากของชาวบ้านที่ไม่มีอาชีพ ดีที่สุดแล้วจ้ะ ที่เขายังช่วยเหลือ
สังคมจะมีความสุขได้นั้น ก็อาศัยว่าพวกเราทั้งหลายได้สนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธศาสนา
ในสถานการณ์โควิด-19 มีธรรมะอยู่ 2 ประการ 1. รักษากายให้ปลอดภัย 2. รักษาใจให้หนักแน่น คนไทยมีน้ำใจไม่แพ้ชาติไหนในโลก เราจะผ่านโควิด-19 ไปได้
CPO จะช่วยเหลือสังคมและจะอยู่เคียงข้างวัดและสังคมตลอดไป เพราะวัดเป็นส่วนหนึ่งที่สังคมไทยอยู่ร่วมกัน
ซีพี ออลล์ ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน